สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพหรือ โอเคแฟนคลับ ดอท คอม ครับ คลิปนี้เราจะคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่อง Ticket to Paradise หรือชื่อภาษาไทยว่าตั๋วรักสู่พาราไดซ์และนี่ก็คือตั๋วรักที่ว่านั้นนะครับ มีด้วยกันสองใบ ภาพยนตร์เรื่องนี้จัดรอบสื่อมวลชนชนกับภาพยนตร์เรื่องร้อยขาที่สยามพารากอนแบบว่าจังๆเลยนะครับ แล้วคนก็ไปดูร้อยขากันหมดแล้วในเรื่องนี้ก็จะมีสื่อมวลชนชมอยู่ประมาณหรอมแหรม สี่ห้า แถว แล้วพอหนังฉายจริงเนี่ย ปรากฏว่าผลงานของทั้งสองเรื่องออกมาสูสีกันค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เรื่องนี้ในตลาดโลกเนี่ยฉายไปแล้วบางประเทศส่วนใหญ่ฉายในยุโรป แต่ว่ายกเว้นที่อังกฤษนะครับ อังกฤษฉายช้านิดนึงเนื่องจากว่าโปรแกรมเดิมที่วางไว้เนี่ยจะชนกับงานสิ้นพระชนม์งานสวรรคต งานเสด็จส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยของสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่สองที่เพิ่งจะสวรรคตไป ก็เรื่องนี้ก็ฉายที่อังกฤษช้านิดนึง แต่ว่าที่อเมริกาช้ากว่าอีกครับ อเมริกาขณะนี้ยังไม่เข้าฉาย คาดว่าน่าจะอีก สองสาม สัปดาห์พี่โอก็จำโปรแกรมไม่ได้นะครับ ได้โอกาสฉายในประเทศไทยก่อน หนังทำเงินไปแล้วกว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ และก็น่าจะเป็นหนังร้อยล้านเรื่องต่อไปของจูเลียโรเบิร์ตส์ ซึ่งในอดีตเธอคือเจ้าแม่ rom-com หรือว่า romantic comedy ที่ประสบความสำเร็จสูงมาก มีมีชื่อภาษาไทยเป็นของส่วนตัวด้วยนะ ชื่อหนังเธอแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องในสมัยนั้นจะชื่อบานฉ่ำตลอดนะครับ มีตั้งแต่ Pretty Woman ผู้หญิงบานฉ่ำร่วมกับริชาร์ดเกียร์ แล้วก็มีแสดงเรื่อง Notting Hill ไม่รู้อะไรบานบานฉ่ำนะ ของ <laughs> ฮิวแกรนท์ร่วมกับฮิวแกรนท์มีแสดงกับรูเพิร์ตเอเวอเรตต์ใช่ไหมครับ ที่เอ่อเรื่อง My Best Friend Wedding แล้วก็เรื่อง Mary Reilly อันนั้นไม่ได้ชื่อสาวใช้บานฉ่ำนะ เรื่องนี้จริงๆพี่โอก็นึกว่าจะมีชื่ออะไรบานฉ่ำอย่างนี้พี่โอตั้งชื่อให้ว่าตั๋วรักบานฉ่ำพี่โอว่าชื่อที่พี่โอตั้งเนี่ยมันจะเหมาะกับตั๋วรักสู่พาราไดซ์อีกนะครับ เนื่องจากว่าคำว่าพาราไดซ์เนี่ยคนทั่วไปคือหนังเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นหนังยากเกินกว่าที่คนทั่วไปจะดูได้ชาวบ้านทั่วๆไปที่ชอบวิวทิวทัศน์สวยๆ ชอบหนังตลกโรแมนติกก็ดูได้ แต่เขาจะงงกับชื่อเรื่องเพราะบางคนจะไม่รู้จักว่าคำว่า Paradise คืออะไร Paradise หมายถึงสวรรค์นะครับ เป็นสวนสวรรค์ที่อยู่บนสวรรค์อีกทีนึง ก็อันนี้เป็นคำอธิบายจากอาจารย์สอนภาษาอังกฤษนะ พี่โอไม่ได้ตู่ขึ้นมาเอง ก็เขาว่าคำว่า heaven เนี่ยคือสวรรค์ Paradise คือส่วนหนึ่งของสวรรค์ส่วนที่เป็นสวนสวยงามมาก แล้วจะมีสวนอื่นๆ มีอีเดน มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ใน Paradise นี่อีก ก็ เขาเปรียบเสมือนสถานที่ที่เป็นที่ถ่ายทำของเรื่องนี้สถานที่ในเรื่องเป็นเหมือนกับสวรรค์สวนสวรรค์ของคู่รักทั้งหลายก็ใครที่ได้มาอยู่ที่นี่ก็จะมีความสุขมีความโรแมนติกมีความแฮปปี้คู่รักที่ ไม่ลงรอยกันอย่างสองคนนี้เราก็รู้ว่าหนังเรื่องนี้ในตัวอย่างเห็นแล้วว่าสองคนนี้เขาไม่ค่อยจะถูกกันเป็นคู่รักที่หย่าร้างกันไปแล้วแล้วก็ต้องมา ห้ามการแต่งงานของลูกที่ไปหลงรักคนในพื้นที่ปรากฏว่าเราก็จะเดาเรื่องกันได้นะครับพี่พี่โอคิดว่าคลิปนี้จะ spoil หรือไม่ spoil ก็คงมีค่าเท่ากันเพราะว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเดาเรื่องได้หมดแล้วว่าสุดท้าย มันก็จะจะยังไงล่ะมันเป็นหนังโรแมนติกคอมเมดี้เราเห็นตัวอย่างขนาดนั้นแล้วว่าทุกคนถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันแต่ก็ดูเหมือนยังมีความอาลัยอาวรณ์ต่อกันแล้ว สิ่งที่จะมาดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยเขาก็จะดูแค่ว่าเรื่องมันจะน่ารักอย่างไรวิวมันจะสวยอย่างไรบ้างนั่นคือสิ่งที่คนดูต้องการแต่ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยพี่โอว่าคนดูเดาได้อยู่แล้วไม่ใช่หนังประเภทลึกลับที่จะต้องห้ามสปอยไม่ใช่หนังที่จะมีการหักมุมหรือเป็นหนังที่ซับซ้อนดูยากลำบากอะไรขนาดนั้นนะครับ นำแสดงโดย จูเลีย โรเบิร์ตส์และจอร์จ คลูนี่สองคนนี้เจอกันมาครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้ว สองในห้าครั้งก็คือภาพยนตร์เรื่อง Ocean Eleven นะครับและ Ocean ทเวลฟ ซึ่งพระเอกก็คือคนนี้เป็นจารชนนามสกุล Ocean จูเลียรู้สึกจะเป็นน้องสาวนะไม่ใช่แฟน จูเลียก็นามสกุลโอเชียนพี่โอจำโอเชียนไม่ได้ละ แต่มันมีหนังของผู้หญิงแยกตัวมาเป็น Ocean Eight อะไรอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นจักรวาลเดียวกันก่อนหน้านั้นเขาแสดงหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องสุดท้ายคู่กับมิเชลไฟเฟอร์เรื่อง One Fine Day แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะไม่เล่นโรแมนติกคอมเมดี้อีกแล้วไม่รู้ว่าเขาพูดหรือว่าคนตีความกันไปเองแต่แล้วในที่สุดเขาผ่านไปกว่าสิบปีเขาก็กลับมาเล่นเรื่องนี้คู่กับจูเลียโรเบิร์ตส์ซึ่งแสดงได้อย่างน่ารักมากนะครับสองคนนี้ในสายตาของคนดูชาวโลกเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเป็น คู่พระเอกนางเอก แต่พอตกมาถึงเมืองไทย คู่นี้คือพ่อแม่ของนางเอกครับนางเอกในเรื่องนี้คือแคทเธอรีนดีเวอร์เป็น คนสวยน่ารักมากเธอจบการศึกษาในเรื่องนะครับจบการศึกษาแล้วก็อยากมาท่องเที่ยวเพื่อนพาเที่ยวพามาเที่ยวบาหลีเรื่องนี้ถ่ายทำ เขาสมมติสถานที่เป็นบาหลีแต่ว่าถ่ายทำที่ออสเตรเลียมันก็น่าจะมีภาพตัดปะจากบาหลีบาหลีมาบ้างแหละเพราะว่ามันสวยสวยมากจริงๆครับสวยสมความเป็นบาหลีมากๆบาหลีเนี่ย คนที่บาหลีเขาจะเรียกตัวเองว่าเป็นคนบาหลีเมืองบาหลีนะเขาจะไม่พูดว่าเขาเป็นอินโดนีเซียเหมือนพัทยาไม่พูดว่าเป็นชลบุรีเหมือนหาดใหญ่ไม่พูดว่าเป็นสงขลาเหมือนโคราชไม่พูดว่าเป็นตะวันออกเฉียงเหนืออะไรประมาณนี้นะครับเขาจะมีความภูมิใจในท้องที่โดยเฉพาะเจาะจงของเขาก็สำหรับพระเอก ตามความรู้สึกของคนไทยจริงๆแล้วความรู้สึกของฝรั่งเขาจะคิดว่าเป็น เอ่อลูกเขยนะครับ พระเอกชื่อแม็กซิมเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่หน้าตาหล่อมาก อายุก็เกือบจะ สามสิบ แล้วแต่ในเรื่องนี้ยังดูเยาว์วัยอ่อนเยาว์มากนะครับ แล้วก็หน้าตาดีมาก ใครไปดูเรื่องนี้สาวๆไปดูจะต้องหลงเสน่ห์หนุ่มแม็กซิมคนนี้ เรียกว่าพระเอกก็ได้ ก็ถือว่าพระเอกสองคนแล้วกัน หนุ่มแม็กซิมคนนี้ทุกคนไปนะครับ พี่โอยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาหน้าตาดีผิดจากคนอินโดนีเซียทั่วไป แล้วคนอินโดนีเซียในเรื่องทั้งหลายแล้วก็ล้วนแต่เป็นคนครอบครัวของชายหนุ่มเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่น่ารัก แล้วสถานที่ต่างๆในเรื่องนี้ก็ดูแล้วมีความรู้สึกว่าทำให้เราอยากไปเที่ยวนะครับ เป็นหนังทะเลที่เป็นหนังบ้านติดทะเลอ่ะที่ดูดีมาก ดูเพลินดูสบายตาดูแล้วมีความสุขตลอดเรื่องถึงแม้ว่าจะมีเอ่อ อารมณ์ดราม่าเล็กน้อยว่าพ่อแม่กีดกันลูกอะไรประมาณนี้อย่างที่เราเห็นในตัวอย่าง อันนี้พี่โอก็ไม่ได้สปอยเกินไปก่อนตัวอย่างนะ แล้วลูกมาค้นพบความจริงว่าพ่อแม่ทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้ตัวเองได้แต่งงานกับคนที่รักอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งคู่ก็พยายามจะดำเนินแผนต่อไปส่วนลูกสาวลูกชาย ลูกสาวและลูกเขยเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เป็นที่ยอมรับของพ่อแม่ จะจบยังไงก็คงรู้กันนะครับ ผลงานของโอล พาร์เกอร์เป็นผู้กำกับและเขียนบท เขาก็คือคนทำเรื่องนี้ครับ Mamma Mia Here We Go Again ภาคสองของ Mamma Mia ซึ่งเป็นหนังที่บ้านติดทะเลเหมือนกัน อันนี้ที่กรีก อันนี้ที่บาหลี <laughs> เมืองบาหลีประเทศออสเตรเลีย จริงๆแล้วประเทศอินโดนีเซียแต่เขาถ่ายที่ออสเตรเลียนะครับ ก็ หนังติดทะเลเหมือนกัน แสดงว่าผู้กำกับผู้กำกับคนนี้ชอบ ชอบหนังริมทะเลมาก น่าจะเอา The Beach ไปรีเมคอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ที่เวอร์ชั่นเก่าของเราเป็น Leonardo DiCaprio อันนั้นมีปัญหาในประเทศไทย ลองมาทำอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทย ครั้งนี้อาจจะได้รับอนุญาต แล้วเขาก็ไม่ได้ไปทำลายทรัพยากรอะไรของ สองประเทศในเรื่องในสองเรื่องนี้เลยนะครับ เขาน่าจะทำได้ดีพอสมควร สรุปว่าพี่โอชอบเรื่องนี้ เป็นหนังที่เพลินดูได้สบายๆนะครับอ๋อดูให้ถึง end credit เพราะ end credit จะมีการล้อ อ้าว การล้ออดีตของ ของจอร์จคลูนี่โดยนักแสดงร่วมอีกคนนึงนะครับ ก็พี่โอก็ไม่บอกหรอกว่าเขาจะล้อว่าอะไรเดี๋ยวจะเป็น spoil อุตส่าห์อุตส่าห์ปิด spoil มาได้จนถึงตอนนี้แล้วนะครับ ขอบคุณบริษัท ยู ไอ พี ที่เชิญให้ไปดูรอบสื่อ แล้วก็ขอบคุณ Major Cineplex สำหรับสื่อที่พี่โอเอามาใช้คุยเป็นคลิปในแต่ละเรื่องด้วยนะครับ ในโอกาส ที่หนังเข้าสัปดาห์นี้สัปดาห์วันที่ หก ตุลาคม หนังเข้าทั้งหมด เก้า เรื่อง เรื่องนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนชอบหนังตลกโรแมนติก ก็ พี่โอก็แนะนำนะครับ เผื่อจะไม่อยากดูหนังสยองขวัญอย่างร้อยขาไม่อยากดูหนังเด็ก โดราเอมอนที่จริงมันก็ไม่ไม่ใช่หนังเด็กนะ แล้วก็ยังมีอีก เรื่องอื่นๆอีกหลายประเภทมากมาย แต่ถ้าเป็นตลกโรแมนติก เรื่องนี้คือทางเลือกที่ดีที่สุดครับ พี่โอให้ เอ่อ ไอ เอ็ม ดี บี ให้เท่าไหร่ ไอ เอ็ม ดี บี ให้ หกจุดสี่ เต็ม สิบ โดยเฉลี่ยจากประชาชน แต่นักวิจารณ์ให้ตกให้ สี่สิบแปด เต็มร้อยเอง แต่นักวิจารณ์ในเว็บมะเขือชอบถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่โอก็ให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยทั้งหลายแล้วกัน พี่โอให้เรื่องนี้ เจ็ด เต็ม สิบ ครับ ก็ไปดูให้หายคิดถึงจูเลียโรเบิร์ต หายคิดถึงจอร์จคลูนี่คลูนี่จอร์จคลูนี่ไม่ได้ ไม่ ที่จริงก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกเรื่องที่แล้วพี่โอยัง เรื่องที่แล้วอะไรนะ Gravity ใช่ไหม ที่จริงมีเกาะมีก่อนหน้านั้นอีกนะ จำไม่ได้แล้ว แต่พี่โอจำ Gravity เพราะเป็นหนังในดวงใจ นั่นไม่ใช่จูเลียโรเบิร์ตนะครับ นั่นซานดราบูลล็อกที่เขาแสดงคู่ด้วยนะใน Gravity แต่จูเลียเนี่ยหายไปนานจริง ก่อนหน้านี้เรื่องอะไรก็แทบจำไม่ได้เลย จำไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็นอกจากดูสองคนนี้ก็ดูสองหนุ่มสาวน่ารักในเรื่อง ดูวิวธรรมชาติ ดูทะเล ดูเรื่องราวตลก น่ารัก ทั้งหลายนะครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ และพบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ